อะไรคือความแตกต่างระหว่าง culture การทำงานแบบไทย versus แบบญี่ปุ่น ได้ยินว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเวลาทำงานคือตั้งใจมาก ไม่รับโทรศัพท์ในเวลาทำงาน ไม่คุยกันในเวลาทำงาน จริงอ่ะกลับบ้านก่อนเจ้านายได้ปะเมาแค่ไหนพรุ่งนี้เช้าต้องไปทำงานได้ เฮ้ยทำงานหนักขนาดตายในหน้าที่เลยเหรอ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเราตั้งใจทำ interview ที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมการทำงานของคนญี่ปุ่น
อ้าว
วันนี้เราได้ยูกินะครับเป็นลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นนะครับแนะนำตัวนิดนึง
สวัสดีครับชื่อยูกิครับ
เรื่องที่เราคุยวันนี้มันน่าจะเป็นเรื่องเครียดไง
เครียด
เนาะเกี่ยวกับการทำงานของคนญี่ปุ่น
อืม
ผมว่าคนไทยหลายคนที่ทำงานบริษัทญี่ปุ่น หรือมีนายเป็นคนญี่ปุ่น
อืม
น่าจะอยากฟังตอนนี้มากๆ เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยมีบริษัทญี่ปุ่นเนี่ยตั้งฐานอยู่ที่ไทยเนี่ยเยอะมากเลยนะ
เครียด เยอะมาก
ดังนั้นวันนี้นะครับเรามาคุยกันเรื่องวัฒนธรรมการทำงานของคนญี่ปุ่น หรือ Japanese Work Culture คำถามแรกของเราคือ
ครับ
ทำไมประเทศญี่ปุ่นเนี่ยถึงเด่นดังเรื่อง customer service มาก
ในภาษาญี่ปุ่นนะครับมีคำว่าโอโมเทนาชิอันนี้ก็คือเป็นแบบคำว่าเหมือน
ๆครับ
take care ลูกค้าให้แบบดีที่สุดเลยมันน่าจะอยู่ในตัวของคนญี่ปุ่นอยู่แล้วเขาก็จะ do the best for customer
ช่วยยกตัวอย่างได้ไหมว่าการ do the best ของเขาเนี่ยมันเป็นยังไง
สำหรับผมนะครับ
เออ
ถ้าเพื่อมีแบบลูกค้าที่รถใช่ไหมครับ
เออ
ขึ้นในรถผมก็ต้อง
ก้ม
ก้มให้รถอะไปแบบไม่เห็นก่อนก็ค่อย
ให้ไปจนแบบลับตา อันนี้หมายถึงการส่งใช่ไหม
ใช่ครับ
ยูกิส่งทีมหน่อย
ครับ
ไปแล้วนะ
bye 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 ก้ม ผมยังไปไม่สุดนะไปไม่สุดนะ สุดแล้ว
เงยหน้าขึ้นได้
ไปแล้วไปแล้ว แล้วที่เมืองไทยมันเครียดมากเพราะว่า
เออ
รถติดเลยครับ ยังไม่ไปสักที
<laughs> ก้ม
เฮ้ยยังอยู่นี่เลย
เออจริงว่ะจริง ได้ยินว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเวลาทำงานคือตั้งใจมาก เอาจริงเอาจังมาก ไม่รับโทรศัพท์ในเวลาทำงาน ไม่คุยกันในเวลาทำงาน จริงอ่ะ
จริงครับ อย่างเช่นนะครับเขาตอนรับตังค์หรือตอนให้ตังค์ทอนเขาก็จะพูดทั้งหมดว่ารับ1,000
อืม อืม อืม
เยนนะครับแล้วก็เขาก็จะทอน
อ่าฮะครับ อืม
อาจจะ300ตังค์ทอน300
อืม
เยนนะครับเอาใบเสร็จไหมครับเอาถุงไหมครับเขาก็จะ
อ่าฮะ อืม
explain แบบทุกอย่างให้ลูกค้าเข้าใจ
ทุกอย่าง เฮ้ยเอาจริงๆนะเป็นเรื่องที่ดีมากนะชอบเวลาแบบสมมติเรายื่น10,000 เยนยื่น1,000 เยนเขาพูดก่อนเพราะว่าจริงๆอ่ะตอนอยู่ไทยเราก็เคยมีปัญหา
ใช่ครับ
น้องเมื่อกี้ให้แบงค์อะไรนะเราบอกเมื่อกี้ให้แบงค์อะไรนะใช่
เขาก็ไม่รู้
ใช่ใช่สับสนกับคนขายอีกเขาว่ากันว่าคนญี่ปุ่นเวลาทำงานห้ามเล่นโทรศัพท์มือถือเลย
บาง ครับใช่
ห้ามคุยเลย
ครับ
ถ้าเป็นพนักงานแบบบริการในห้างเนี้ยก็ห้ามนั่งเลยจริงหรือเปล่า
ใช่ครับ จริงครับห้ามเล่นมือถือถ้าพนักงานในห้างนะครับห้ามเล่นมือถือห้ามนั่งห้ามพิง
เออ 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 ห้ามพิงเดี๋ยวห้ามเล่นมือถือเข้าใจห้ามนั่งนี่เริ่มจะไม่ค่อยเข้าใจแล้วเพราะบางทีมันเมื่อยห้ามพิงด้วยเหรอ
แล้ว ก็ ยืนต้องแบบห้ามยืนแบบ อย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้นะครับ
ยืน นี่ยืนอย่างนี้ทำไมอ่ะมันไม่สุภาพเหรอ
ใช่ครับมันต้องให้ตรงอย่างเงี้ยได้ใช่ไหมครับ
ยืนอย่างนี้ได้
แต่ว่ายืนแบบอย่างเงี้ยไม่ได้
ย่อนเข่าก็ไม่ได้เหรอ
ใช่ครับเพราะสมัยก่อนตอนผมเรียนที่ญี่ปุ่นผมทำงานพาร์ทไทม์
ครับ
ที่ airport เป็น duty free ใช่ไหมครับพิงก็ไม่ได้นั่งก็ไม่ได้ใช่ไหมครับผมก็จะแกล้งทำเป็นว่าหาของ
ครับ ครับ หาของ
จะได้นั่ง
หาวิธีอู้นี่หว่า นี่มันคือการอู้ของคนญี่ปุ่นนะคนไทยเราไม่ซีเรียสขนาดนั้นนะรู้สึกไหมเพราะเดี๋ยวนี้ในห้างคนไทยก็มีเก้าอี้ให้นั่งบ้างนะในบางเคาน์เตอร์สามารถเล่นมือถือได้ถ้าเกิดลูกค้า
ใช่ ไม่อยู่
ไม่อยู่แต่ญี่ปุ่นนี่เขาเวลาเราเล่นมือถือเนี่ยเขามองเรายังไงอะ
มองแบบว่าไม่ตั้งใจทำงานเพราะว่าตอนลูกค้ามาใช่ไหมครับถ้าเล่นมือถือก็ไม่ได้สังเกตว่าลูกค้ามาอะไรอย่างเงี้ยครับบางทีมันก็จะช้ากว่าคนที่ไม่ได้เล่นมือถือถ้าเล่นมือถือมันก็จะบางทีเขาก็จะมาทักก่อนใช่ไหมครับแต่ว่าจริงๆต้องพนักงานต้องทักลูกค้าก่อน
อืม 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 แล้วคนญี่ปุ่นเวลาเขาเห็นคนไทยบริการแบบเนี้ยเขามองยังไง
อ๋อก็ Amazing Thailand ครับ
ทำไมสิใหญ่เลย
Amazing Thailand
พูดถึงเรื่องเพลงเวลาปิดร้านไล่ลูกค้าของญี่ปุ่นน่ะ
อ๋อ
ทำไมเพลงมันน่ารักจัง
ตื
ใช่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  รู้แล้วมันคือเพลงอะไรสามัคคีชุมนุมบ้านเรา
ตื้อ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 
ทุกคนครับถ้าได้ยินเพลงนี้ที่ญี่ปุ่นไม่ใช่เพลงสามัคคีชุมนุมนะครับเป็นเพลง
ホタルの光
เราได้ยินเพลงนี้ตอนร้านสะดวกซื้อหรือร้านขายของที่ญี่ปุ่นกำลังจะปิดเป็นเพลงไล่ลูกค้าแบบพาสเทลไล่แบบไม่ไล่อะไล่แบบว่าคนไทยไม่รู้แน่นอนคนไทยนึกว่า
ใช่ ใช่
background music ทั่วไปคนญี่ปุ่นได้ยินเพลงนี้รู้สึกไง
อ๋อไรละกูกลับบ้าน
เฮ้ยกลับบ้านก่อนเจ้านายได้ปะถ้ากลับก่อนจะดูแปลกปะ
แปลก
ถ้า6 โมงปุ๊บเราเด้งเนี่ยคนบางคนก็จะมองว่าแบบโอ้ยนี่แบบกลับตรงเหลือเกินที่ไทยถ้ากลับก่อนเจ้านายก็ไม่น่าจะซีเรียสขนาดนั้นนะแต่ที่ญี่ปุ่นปัจจุบันก็ยังเป็นใช่ไหม
เป็น
เจ้านายแบบมีผลต่อการประเมินไหมแบบโบนัส performance
performance อะไรอย่างเงี้ยครับ
พอพูดถึงเรื่อง performance หรือการประมวลผลเนี่ยคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาประเมินผลด้วยอะไร
หนึ่งด้วยผลงานด้วยอายุงานของปีที่ทำงาน หรือด้วย
การเลียเจ้านายมันมีเหมือนที่ไทยไหมที่บอกว่าเลียนายเราได้ดี
มีครับก็เลยมีอย่างเงี้ยครับ
อ๋อไอ้ท่านี้ที่แบบว่าสายอวย
ท่านี้ ท่านี้เคยมีในวิดีโอนะท่านี้ผมจำได้
ใช่ อ่ะบอกเผื่อใครไม่รู้นะครับท่านี้เป็นท่าที่คนญี่ปุ่นจะใช้เวลาเราแบบว่าเหมือนเรามองว่าไอ้นั่นน่ะชอบเลียนายชอบอวยนายเนี่ยไอ้นั่นน่ะชอบ
ผมว่าอากิ ใช่ ใช่ใช่ใช่ก็เลยแบบบางทีต้องแบบไป entertain เจ้านายบ้าง
ที่ไทยเขามีแต่นาย entertain ลูกน้องนะ <laughs> ที่ญี่ปุ่นเขาต้อง entertain เจ้านายเหรอทำงานกับคนญี่ปุ่นเนี่ยมันเครียดขนาดตายในหน้าที่ได้เลยเหรอ
ตายได้
หรือที่เรียกว่าคาโรชิซินโดรม ตายจากโรคหัวใจโรคสโตรกแล้วก็ฆ่าตัวตายปัจจุบันเนี่ยยังมีอยู่หรือไม่จริงไม่จริง
จริงมีครับ
ยังมีอยู่เหรอ
แต่ว่ามันก็จะแบบลดลงกว่าเดิมแต่ว่าเขาก็จะแบบพยายามที่จะเปลี่ยนนโยบายแต่ว่า
ครับ เออ
มันก็ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรมากเขาก็จะพยายามที่จะให้งานกับคนหนึ่งแบบเยอะๆอยู่แล้วคนหนึ่งต้องทำประมาณแบบ
เออ 10 อย่าง100 อย่าง
ใช่ครับก็เลยแบบเครียดด้วยแล้วก็งานเยอะด้วยแต่แบบเวลามันก็จะไม่พอเขาก็จะแบบมีเวลานอนน้อยพักผ่อนน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะแบบรู้สึก
อืม อืม
depressed อะไร
พอฟังมาเนี่ยคนไทยเราอาจจะยังไม่ get ไงสมมุติว่าคนไทยเราเวลาเครียดจากการทำงานมากๆนะกูลาออกพรุ่งนี้กูไม่ลาออกละกูไม่ทำงานกับมึงละไอ้หัวหน้าเวรไอ้บริษัทไม่ดีคนไทยจะไม่ยอมตายจากการทำงานแน่นอน <laughs> คือเราก็เลยไม่แน่ใจว่าทำไมคนญี่ปุ่นยอมตายจากการทำงานมันเครียดขนาดนั้นเลยเหรอ
บางคนก็จะเป็นแบบโรคซึมเศร้าอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับใช่ครับก็เป็นหลายคนผมว่าที่ญี่ปุ่นนะครับตอนนี้ก็คือบุคลากรญี่ปุ่นยังเยอะอยู่
อ๋อเหรอ ครับ อือฮึ
ใช่ไหมครับแต่ว่าที่เมืองไทยบุคลากรมันน้อยทุกคนอยากได้คน
อืม
แต่ที่ญี่ปุ่นก็จะแบบมีคนเยอะมึงไปก็ไปดิไม่แคร์ว่าไปก็ไปแล้วคนนั้นก็จะหางานได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่าบุคลากรมันเยอะอยู่แล้วอาจจะไม่มีงานต่อไป
ไม่แคร์ โอ้
ก็ได้แล้วเขาก็จะพอได้มีไป interview งานเขาก็จะดูว่าแล้วทำไมลาออกอันนี้
เออเออเออ
มีปัญหาอะไร
จะหรือ มีปัญหาหรือเปล่าแบบเอ้ยถ้าเข้ามาแล้วสอนทุกอย่างมันก็จะอาจจะลาออกอีกหรือเปล่าก็เสียเวลาเขาใช่ไหมครับ
เออ เออ ครับ อ่า เป็น job hopper
เขาก็จะแบบสอนครั้งหนึ่งเขาก็อยากให้อยู่นาน
คำว่านานๆนะคำว่าอยู่นานๆของคนญี่ปุ่นเนี่ยคือกี่ปี
ๆแต่ว่าผมว่า ต้อง10 ปีอะครับ
โอ้โห
อยู่นานๆคนญี่ปุ่นคือ10 ปีเพราะว่าเท่าที่รู้มาคนญี่ปุ่นน่ะอยากได้ loyalty มาก่อนเสมอเลยไม่ได้เหมือนที่ไทยที่แบบว่าฉันมาแค่2-3 ปีแล้วฉันก็กระโดดไปเพิ่มเงินเดือนที่บริษัทนั้นเขามีวัฒนธรรมนี้ไหมกระโดดงานไปเพิ่มเงินเดือน
ถ้า2 ปีมองว่าทำไม
หล่อแหละ
มัน 2 ปีมันสั้นจังอะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่ไม่เคยอยู่เกิน2 ปีเลยค่ะ
สะอึกกันเป็นแถวเลยนะ เอาเรื่องสนุกสนุกบ้างดีกว่าเรื่องหลังเลิกงานที่ต้องไปปาร์ตี้กับเจ้านายที่เขาเรียกว่าอิจิจิกายนิจิกายซานจิกาย
二次会、三次会、四次会、
โยจิกายโกจิกาย หลายคนอาจจะไม่ทราบนะครับอันแรกที่เราพูดถึงเนี่ย
一次会
มันคือการปาร์ตี้
รอบแรก
รอบแรกพอซันนิจิกายปาร์ตี้ครั้งที่สอง
二次会รอบที่สอง
ไปต่อไปต่อไปต่อร้านสองไปต่อร้านสาม
三次会
ไปต่อร้านสี่
四次会
ไปต่อร้านห้าโกจิกาย
五次会
คนญี่ปุ่นสามารถไปกินเลี้ยงตอนทุ่มหนึ่งยันตีสองตีสามตีสี่ตีห้า
ตีห้า6 โมง
มันบ้าขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับเพราะว่าบางคนเขาไม่ได้นอนแล้วก็ไปทำงานก็มีนะครับ
ต่อให้วันนี้ปาร์ตี้หนักแค่ไหนเมาแค่ไหนอ้วกเรื้อนแค่ไหนนะพรุ่งนี้ทำงาน8
ครับ
โมงไปทำงานได้เหมือนเดิม
ใช่ครับคนญี่ปุ่นมี skill ตรงนี้ครับ
<laughs> นี่มัน skill อะไรวะเนี่ย
คนญี่ปุ่นบอกว่า
ว่า
ถ้าไม่นอนจะไม่แฮงก์
คนประเทศนี้แม่งเจ๋งว่ะเจ๋งว่ะ
คือ ง่วงนอน แต่ว่าไม่แฮงก็เลยทำงานได้
เฮ้ยโหดมากอะหลายคนอาจจะแบบเฮ้ยมันจริงหรือเปล่ามันเป็นแค่ส่วนน้อยไหมผมว่าไม่นะประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมีประชากรทั้งหมด 120 ล้านป่ะ
ร้อย ประมาณนั้นครับใช่
ประมาณ 100 กว่าล้าน
ใช่ครับ
ซึ่งก็เป็นกันแบบนี้เกือบทั้งประเทศในวัฒนธรรมการทำงานเมาแค่ไหนพรุ่งนี้ไปทำงานได้เหมือนเดิม
ใช่ใช่ ครับ ได้เหมือนเดิม
รู้ไหมที่ไทยเป็นไง
เป็นไงครับ
เมาแค่ไหนนะพรุ่งนี้สมมติอ้วกแตกอ้วกแตกเลยโทรหาหัวหน้ามาเลย ฮัลโหลผมไม่สบาย ท้องเสีย
เมื่อวานกินส้มตำ <laughs> วันนี้ป่วยไข้ขึ้น
ช่วงเวลาพวกเนี้ยไออิจิกายนีจิกายเนี่ยเป็นช่วงเวลาสำหรับการสานสัมพันธ์ในที่ทำงาน
ใช่ใช่
ที่ดีที่สุดของคนญี่ปุ่นไม่เหมือนที่ไทยนะที่ไทยเนี่ยคือการสานสัมพันธ์คือการที่แบบว่าเราเดินไปโต๊ะนั้นโต๊ะนี้กระจุกกระจิกลงไปจิบชานมไข่มุกไปจิบกาแฟคนกินเหล้าไม่เป็นเขาทำยังไงล่ะ
กินให้เป็น หรือว่าต้องถ้าทุกคนเมาก็ต้องเมากับทุกคนได้อะครับ
เมาดิบเมาดิบเมาดิบได้
ถ้าทุกคนแน่อย่างเงี้ยใช่ไหมครับก็คนที่ไม่ได้ดื่มก็ต้องเอ๊ะเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าไม่ได้ดื่มก็เลย
หงอยหงอย
ไหนหน่อย
อืม ใช่
เขาบอกว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันมี annual leave หรือลาพักผ่อนประจำปีเนี่ย20 วันแต่คนญี่ปุ่นเนี่ยส่วนใหญ่ลาไม่ถึงหรอกลาแบบแค่10 วันมันจริงเหรอ
ผมว่าก็บางคนก็จริงบางคนก็เต็มที่เพราะว่าต้องดูว่าตัวเองเข้าในบริษัท
อะไร
กี่ปีด้วยถ้าแบบอยู่ก็อยู่พอนานแล้วก็โอเคก็
ครับ ใช้เต็มที่
เต็มที่ได้นะครับ
สมมติผมเข้าไปปีแรกผมได้ลา15 วัน
ครับ
ถ้าผมลา15 วัน
ครับ
ปีแรกเลยคนญี่ปุ่นมองไง
เพราะคนญี่ปุ่นมักจะเอาลางานตรงเนี้ยครับเป็นแบบ long holiday ไปเลยเขาก็จะแบบยาวๆจะได้ไปต่างประเทศบ้างไปเที่ยวบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาก็จะเต็มที่นะครับ
อ๋อ ก็เต็มที่ใช่ไหม
ใช่เดี๋ยว
ข้อนี้อาจจะไม่จริงนะเพราะว่าจริงๆข้อมูลเนี้ยมันเป็นข้อมูลแบบหลายปีแล้ว5 ปีแล้วข้อนี้อยากรู้ส่วนตัวพอดีที่ไทยเนี่ยช่วงหนึ่งเขามีดีเบตกันว่าทำไมที่ไทยเนี่ยถึงต้องใช้ไลน์ในการสื่อสารในออฟฟิศเพราะว่าจริงๆอ่ะที่ไทยอ่ะพนักงานอยากให้แบบ
อืม
มีอะไรก็ส่งอีเมลสิทำไมจะต้องมาสร้างกรุ๊ปไลน์คุยไลน์
คำถามคือที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาใช้ไลน์สื่อสารในการทำงานเอาเปล่า
ไม่ครับ
แล้วเขาใช้อะไรอ่ะ
ปกติก็จะเป็นอีเมล
แต่ยูกิรู้ใช่ไหมว่าที่ไทยอ่ะส่วนใหญ่ใช้ไลน์สร้างกรุ๊ปแบบกรุ๊ปเยอะมากกรุ๊ป
กรุ๊ปนี้คุยกับลูกค้ากรุ๊ปนี้คุยกับเพื่อนร่วมงานกรุ๊ปนี้คุยกันเองแอบเมาส์หัวหน้า
แล้วถ้าคนญี่ปุ่นเขาไม่มีกรุ๊ปในการแบบว่าคุยกันเองกับเพื่อนร่วมงานเอาไว้เมาส์หัวหน้าเขาไปเมาส์กันตอนไหนเหรอ
ครับ ตอนอิจิจิกายนิจิกาย
<laughs> ตอนกินเหล้านี่เอง
ซาจิ
<laughs> อ๋อ
ก็คือส่วนใหญ่ถ้าเขาจะโทรหรืออีเมลกันนะครับ
คือเขายังทำงานหนักแหละแต่เขาไม่ได้ใช้ไลน์ในการสื่อสาร
ใช่ครับใช่เขาไม่ได้ใช้
ส่วนของคนไทยเนี่ยคือเสาร์อาทิตย์เนี่ยหัวหน้าอาจจะไลน์มาว่าช่วยทำอันนี้ให้หน่อยได้ไหมแต่เด็กไทยรุ่นใหม่หลายๆคนก็บ่นนะว่าการใช้ไลน์ในที่ทำงานนะไม่ควรเพราะว่ามันรุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวของเขาด้วยความที่ตอนนี้เราคุยกันเรื่องวัฒนธรรมการทำงานของคนญี่ปุ่นใช่ไหมครับน่าจะมีหลายคนนะครับที่ฟังอยู่แล้ว ทำงานกับบริษัทญี่ปุ่นทำงานกับนายญี่ปุ่นมีอะไรจะบอกคนแบบนี้ครับ
อืม
ทั้งหมดทั้งมวลที่เราคุยกันมา
สู้ๆนะ
<laughs> ฟังเราเครียดกว่าเดิมว่ะ
จริงๆก็สำหรับคนไทยเขาก็แบบไม่ได้ strict ขนาดนั้นนะครับผมว่าแต่ว่ากับคนญี่ปุ่นเขาก็จะ strict เพราะว่าเขารู้ว่าคนญี่ปุ่นควรที่จะเป็นแบบนี้
strict โอ้เขามี
อะไรอย่างเงี้ยครับ
perception นี้นี่เองแสดงว่าที่คนญี่ปุ่นเขาก็มีมาตรฐานสำหรับคนญี่ปุ่นกันเอง
ใช่ครับอืม
กับมาตรฐานที่เขามองว่าอะคนไทยเป็นประเทศที่แบบชิลๆเขาก็เลยแบบว่าไม่ได้แบบว่า strict มาก
ครับผมว่าอย่างนั้นนะครับ
หลังจากที่คุยกับยูกิแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าการทำงานกับองค์กรญี่ปุ่นเนี่ยเครียดจริง
เครียด
รู้สึกว่ามันเครียดแล้วมันก็มีความ toxic ประมาณนึง
อืม
สมคำล่ำลือดังนั้นถ้าเกิดว่าใครจะต้องทำงานกับคนญี่ปุ่นหรือไปทำงานกับคนญี่ปุ่นที่ประเทศญี่ปุ่นเลยนะทำใจไว้เลยเพราะวัฒนธรรมการทำงานญี่ปุ่นเนี่ยโด่งดังมากเรื่องแบบว่าโอ้ culture การทำงานเขาแบบ
เครียดมากจริงจังมากทำงานหนักมากปาร์ตี้ก็หนักพรุ่งนี้เมาแค่ไหนก็ต้องไปทำงานให้ได้
ผมไม่แปลกใจละคนญี่ปุ่นเวลาเขามาทำงานที่ไทยอ่ะเขารู้สึกว่าชิลจังเลย
<laughs> มีเพื่อนบอกอย่างนี้ ที่ญี่ปุ่นเนี่ยผมมาสายนะแต่ที่เมืองไทยเหมือนผมไม่ได้สายเลยอ่ะ
<laughs> ผมมาก่อนด้วยซ้ำ
เชื่อมาก่อนใช่
อ่ะทุกคนครับเนี่ยแหละครับคือความแตกต่างทางด้านวัฒนธรรมใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับวัฒนธรรมการทำงานญี่ปุ่นนะครับคอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวเราอาจจะทำ EP ถัดไป
ครับ
แล้วว่ากันใน EP หน้านะครับแนะนำช่องนิดนึงทีมนะครับ
โยกิครับ
ฝากติดตามช่อง Slangaholic ด้วยนะครับผม
それでは皆さん、スラングホリックを見てください。バイバイ。あ、ไม่ใช่บายบา
บายบาย
ย